โอ้ยเร็วอ่ะ น้อง น้องทำไมมันเร็วจังอ่ะ พระพร โอ้ กลัวไหมลูกพระพร มันแรงแรงแรงวะ มันแรงไม่เหมาะสมกับเด็กเล็กอะว่ะ พระพร โอ้ยมันเป็นแรงแล้วไง น้องมันเบาหน่อยไม่ได้เหรอมันแรงแบบนี้เลยเหรอฮะ ไปนู่นแล้ว โอ้ยตายแล้วลูกโอ้
ของกินฝากไว้หน่อยของกินฝากไว้หน่อย
ย
รับสาวแว่นด้วย
พระพรสู้ๆลูก
มาดีกว่าไม่ต้องเล่นละลูกกลัว แรงไปอ่ะ
มันจอดได้ไหมอ่ะ
มันมันมีจุดเฉินอยู่มันจะ
มันหยุดได้ไหมอ่ะ
เข้าได้
พระเพลินไหวไหมลูก
หนูทำหน้าหน้าตาน่ากลัวมากเลย
หนูหนูกลัวไหมลูก
ไม่กลัวทำหน้าแบบน่ากลัว
แม่คิดว่าหนูกลัวหนูตกใจหรือเปล่า หนูชอบเหรอ
กลัวล้มไม่เอาหรอก
อ๋อหรือแม่กลัวเหวี่ยงหนูตกมันแรงมากเลย
ไปเล่นอันนู้นก็ได้
วางไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
มาเดี๋ยวไปดูเล่นอันนู้นน่ะคุณชี้อันนู้น
ไหน
เล่นเล่นรถไฟนู้นก็ได้อันนั้นไม่น่ากลัวหรอกอันนู้นมันแรงไปอ่ะกลัวลูกตก
เออ
หากลัวผมตกลูก
อ่ะยังไงครับตอนนี้ยินดีต้อนรับจากน้องมานะครับยังไงหนุ่มๆสาวๆนะฮะ ยังไงคุณน้องคุณหนูครับมากับคุณพ่อคุณแม่นะ อยากจะเล่นอยากจะเล่นสนุกสนานอยากร่วมสัมผัสกันครับ
เล่นแบบนี้ดีกว่าเอาไหม ไม่เอา พาเพื่อน พาเพื่อน
เดี๋ยว
มาเล่นตัวหน้าเหรอ
มาเลยครับสื่อสารกันได้นะครับด้านหน้าครับเดินตามกระแสเสียงเข้ามาเลยครับ
แล้วไม่มีเด็กเล่นเล่นคนเดียวมัน เล่นคนเดียว ทีนี้
เยอะ อะไรน้องกีน้องกี หนวกหูเหรอ อ่ะมีหัวใจหรือเปล่านะครับด้านในชายทับเรามาครับ เยอะเยอะ